สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Microsoft Edge นะครับ และเทคนิคในการแบ่งหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมนะครับกำลังนำเสนอนะครับ เตรียมงานนำเสนออยู่ แล้วก็อยากจะค้นหาข้อมูลใน Google ไปด้วยนะครับ มีเทคนิคมาแนะนำก็คือเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนแท็บไปมาแล้วนะครับ ในตัว Microsoft Edge เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ความสามารถที่ชื่อว่า Split Screen นะครับ หรือแบ่งหน้าจอ สามารถที่จะทำงานนะครับนำเสนอไปด้วยได้ แล้วก็ค้นหาข้อมูลใน Google แบบนี้ไปด้วยได้เลยนะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อน เริ่มแรกนะครับเรามีหน้าจอเดียวนะฮะเราต้องการจะแบ่งก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบน Split Screen นะครับปึ๊บแล้วเราก็ search Google ตามปกตินะครับต้องการค้นหาข้อมูล Cyber Security นะครับผมก็หาข้อมูลไปได้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็สามารถคลิกที่หน้าจอด้านซ้ายมือ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลทำงานอีกฝั่งหนึ่งได้ เสร็จปุ๊บมาหาข้อมูลต่อนะครับ ในหน้าจอด้านขวามือ ก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนแท็บไปมานะครับใน Microsoft Edge เราสามารถที่จะทำงานพร้อมกันสองหน้าจอได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการแบ่งหน้าจอในเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นั่นเองนะครับ